อำเภอสรรคบุรีของจังหวัดชัยนาทเป็นเมืองเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์มากมาย เนื่องด้วยมีพ่อขุนสรรค์วีรบุรุษแห่งลุ่มน้ำน้อย ผู้สร้างความศรัทธาให้กับอนุชนคนรุ่นหลัง ท่านเปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งความเข้มแข็งและความกล้าหาญสร้างชื่อเสียงรบชนะพม่าถึง 7 ครั้ง นอกจากนี้เมืองสรรคบุรียังทิ้งร่องรอยของโบราณสถานที่สำคัญไว้ตามวัดวาอารามอีกหลายแห่ง วัดมหาธาตุมีโบราณสถานที่น่าสนใจและมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ได้แก่พระปรางกีบมะเฟือง กลุ่มเจดีย์จำนวน 7 องค์ วางตัวเรียงกันเป็นแถว จากลักษณะรูปแบบทางสถาปัตยกรรม และลวดลายประดับของเจดีย์แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงกับอิทธิพลทางศิลปะสุโขทัยและศิลปะล้านนา นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปเก่าแก่ที่ยังคงเหลือความสวยงามอยู่ รวมไปถึงพระพุทธสันสิทธิที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารคดอยู่คู่เมืองสรรมายาวนานมีอายุมากกว่า 700 ปี วัดสองพี่น้องตั้งอยู่ที่ตำบลแพรกศรีราชา อำเภอสรรคบุรี มีเจดีย์ที่สำคัญ2องค์ จากตำนานพื้นบ้านที่เล่าว่าเจดีย์แห่งนี้ได้สร้างก่อนกรุงศรีอยุธยาประมาณ 600 ปี โดยพี่น้อง3คนเกิดการแย่งชิงสมบัติทำให้เสียชีวิต2คน คนที่เหลือได้ครองเมืองจึงได้สร้างเจดีย์ถวาย ด้วยเหตุนี้เจดีย์ของสองพี่น้องจึงกลายมาเป็นชื่อเรียกของวัดสองพี่น้องมาจนถึงปัจจุบัน และยังได้รับการขึ้นทะเบียนโดยกรมศิลปากร เมื่อวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2478 เนื่องด้วยเป็นเจดีย์แบบอยุธยาตอนต้นที่ยังคงอยู่ในสภาพสวยงาม วัดตโนดหลายตั้งอยู่ทางฝั่งเหนือของลำน้ำโบราณที่ไหลผ่านกลางเมือง เชื่อกันว่าบริเวณนี้เป็นเขตเมืองเก่าในสมัยสุโขทัย ภายในวัดประกอบไปด้วยวิหารและเจดีย์หลายองค์ โดยเฉพาะเจดีย์ประธานทรงพุ่มข้าวบิน หรือทรงดอกบัวตูม ที่เป็นเอกลักษณ์ของศิลปะสุโขทัย มีเพียงเจดีย์ที่วัดตโนดหลายเท่านั้นที่เป็นเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินเพียงองค์เดียวในภาคกลาง วัดพระแก้วในอดีตเคยเป็นวัดที่รุ่งเรืองในช่วงสมัยอาณาจักรอโยธยา มีเจดีย์ที่เก่าแก่งดงามเป็นสถาปัตยกรรมอันล้ำค่า ถูกสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 18 มีอายุประมาณ 700 ปี และยังมีพระพุทธรูปองค์หนึ่งที่สร้างขึ้นในสมัยเดียวกัน ประดิษฐานอยู่กลางแจ้งหน้าเจดีย์ ปัจจุบันทางวัดได้สร้างวิหารครอบไว้ เนื่องด้วยเป็นพระพุทธรูปแกะจากศิลาทราย ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อฉาย จะเห็นได้ว่าอำเภอสรรคบุรีเต็มไปด้วยศิลปะทางประวัติศาสตร์มากมายที่ยังคงอนุรักษ์ไว้อย่างดี เพื่อให้ผู้คนในทุกรุ่นยังมีโอกาสได้เห็นมาสัมผัสในด้านของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อำเภอสรรคบุรีจึงเป็น SoftPower ของจังหวัดชัยนาทที่ควรค่าแก่การมาท่องเที่ยวพร้อมเรียนรู้แหล่งประวัติศาสตร์ที่สำคัญของประเทศไทย